เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักร โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ งานเพื่อนพึ่งพาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในด้านการอนุรักษ์ป่าการอนุรักษ์พันไม้และการรักษาปอดของเมืองใหญ่ และในโอกาสดำเนินงานมาครบ ยี่สิบห้า ปี นับเป็นปีแรกที่จัดงานทั้งในสถานที่จริงระหว่างวันที่ สี่ ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ควบคู่กับการจัดงานแบบเสมือนจริงผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันมูลนิธิได้ขยายขอบเขตและภารกิจจากการให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบอุทกภัยซึ่งเป็นภารกิจหลักไปสู่การเฝ้าระวังป้องกันภัยโดยการติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติเพื่อตรวจวัดข้อมูลภูมิอากาศปริมาณน้ำฝนและระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยงภัยไปแล้วจำนวน ยี่สิบ สถานี และได้ริเริ่มประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติในพื้นที่ป่าต้นน้ำโดยมีเป้าหมายที่จะติดตั้งจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบ สถานีทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ซึ่งปัจจุบันได้ติดตั้งไปแล้วจำนวน แปดสิบ สถานีในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดทางภาคเหนือเพื่อใช้ในการเตือนภัยลดความสูญเสียและความทุกข์ยากให้แก่ประชาชน รวมทั้งได้จัดตั้งเครือข่ายชุมชนเตือนภัยเพื่อนพึ่งพาเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเตือนภัยบริหารจัดการภัยพิบัติและบริหารจัดการน้ำในชุมชนด้วยตนเองซึ่งได้จัดตั้งไปแล้วจำนวน ยี่สิบ ชุมชน ส่วนผลสำเร็จของการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของผู้ประสบภัยให้สามารถลุกขึ้นมาดำรงชีวิตและทำมาหาเลี้ยงชีพต่อไปได้อย่างยั่งยืนภายหลังน้ำลด มีการฟื้นฟูบริหารจัดการน้ำจัดตั้งโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ชุมชนบ้านวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร การฟื้นฟูกลุ่มอาชีพทอผ้าครามจังหวัดสกลนครในปีนี้ได้ริเริ่มโครงการส่งเสริมการทำธุรกรรมออนไลน์ชุมชน โดยได้ร่วมมือกับภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันอุดมศึกษาเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยซ้ำซาก และได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พัฒนาคุณภาพการออกแบบและบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ในชุมชน และสามารถนำมาจำหน่ายผ่านทางออนไลน์ เพื่อช่วยขยายช่องทางการตลาดสร้างงานและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน ซึ่งจะได้เริ่มเปิดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนผ่านทางออนไลน์เป็นครั้งแรกในงานนี้ด้วย มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ราคาย่อมเยาและมีคุณภาพจากร้านโครงการหลวง ร้านดอยคำ โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ โครงการรวมใจพัฒน์สารวะไล่โว และโครงการราชทัณฑ์ปันสุข รวมทั้งโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง กรมราชทัณฑ์ ร้านพึ่งพา และร้านค้าในพระบรมวงศานุวงศ์อาทิ มูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้า มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา ร้านภูฟ้า มูลนิธิจุฬาภรณ์ โครงการกำลังใจ มูลนิธิณภา โครงการสแรอาทิตยาและวังเลดิส ให้บริการอาหารจากโรงครัวพระราชทาน และร่วมบรรจุถุงยังชีพพระราชทาน โดยรายได้จากการจัดงานจะนำไปสมทบช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ทั้งยังมีการแสดงดนตรี ซึ่งรับชมการแสดงผ่านทางออนไลน์ได้พร้อมกันทั่วประเทศ ที่สำคัญคือการจัดพิธีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ ห้า ธันวาคม และจัดพิธีถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา วันที่ เจ็ด ธันวาคม โดยจะจัดขึ้นในวันที่ แปด ธันวาคมนี้ด้วย